วิตามินซีช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส สวัสดีค่ะ พบกับเบลในช่อง BellaBua ที่จะรวบรวมนะคะ เกี่ยวกับ Beauty Healthy and Happy ก็คือเรื่องราวนะคะ ในเรื่องของความสวยความงามสุขภาพที่ดี และการเป็นตัวเองมีความสุขในการเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ เบลคนหนึ่งค่ะที่สงสัยว่าวิตามินซีเนี่ยช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสได้จริงไหม เบลเลยไปอ่านข้อมูลหนึ่งนะคะ พบว่าวิตามินซีเองเนี่ย เป็นตัวช่วยนะคะในเรื่องของการฟื้นฟูแล้วก็ปกป้องผิวจากความหมองคล้ำ หนังสือเล่มนี้นะคะ ชื่อว่าหนังสือร้อยปีนะคะ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะคะ ได้พูดถึงวิตามินซีไว้ว่า การที่เรานะคะทานวิตามินซีเนี่ยในตัวของวิตามินซีเองเนี่ยเขาจะช่วยฟื้นฟูผิว ปกป้องผิวจากความหมองคล้ำ และยังช่วยลดพวกเม็ดสีเข้มๆเกี่ยวกับผิวของเราด้วยนะคะ ส่วนเจ้าวิตามินซีเนี่ยเราก็สามารถหาทานได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในผักผลไม้ รวมถึงการทานวิตามินซีเนี่ยหลายๆท่านใช่ไหมคะ อาจจะมีวิธีการทานต่างๆกัน แต่หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับร้อยปีนะคะ ที่พูดเกี่ยวกับกฎแห่งความอายุยืนหนึ่งร้อยปี ได้บอกไว้ว่าการที่เราจะทานวิตามินซีนะคะ หากเราเนี่ยทานเยอะเกินไปนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะนำพวก วิตามินซีนะคะ ที่มันเกินความจำเป็นในร่างกายเนี่ยขับออกมาตามปัสสาวะของเรา เพราะฉะนั้นแล้วการทานวิตามินซีที่ดีเนี่ยไม่ควรทานตุ้มเดียวนะคะ ควรจะแบ่งในการทานเป็นมื้อมื้อมื้อละน้อยๆนะคะ ที่แนะนำเนี่ยก็คือทานประมาณสามมื้อนะคะ แล้วก็ทานอย่างละน้อยๆ เพราะว่าเวลาเราทานน้อยๆเนี่ยร่างกายสามารถนำวิตามินซีไปใช้ได้จริง และอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เวลาที่เราโดนแสงแดดเนี่ยผิวเราเนี่ยมันก็จะดูเข้มขึ้น เกิดจากการที่ผิวของเรานะคะ เขาสร้างความเข้มเม็ดสีขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะปกป้องผิวของเรา แต่เมื่อผิวเรามันเข้มแล้วนะคะ มันก็จะเกิดการสร้างเซลล์ผิวใหม่ๆขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าวิตามินซีเนี่ยจึงมีส่วนช่วยเรื่องการฟื้นฟูผิวแล้วก็ปกป้องผิวของเรานะคะ และถ้าใครเนี่ยไม่มีผิวที่มันเข้มขึ้นเวลาที่เราโดนแสงแดดแล้วก็ระวังนะคะ จะเกิดฝ้าได้ เพราะการที่ผิวเราเข้มขึ้นเนี่ยเวลาที่เราโดนแดดนะคะ เพราะว่าร่างกายเนี่ยมันกำลังสร้างค่ะ ให้ผิวของเรานะคะ มันเกิดการปกป้องแสงแดดนั่นเอง ใครที่รู้แบบนี้แล้วนะคะ ทานวิตามินซีเนี่ยก็เกิดความสบายใจ เพราะเราก็รู้แล้วแหละว่าการทานวิตามินซีนะคะ สามารถช่วยให้ผิวเราขาวกระจ่างใสได้ แต่ควรทานให้ถูกวิธีทานทีละน้อยๆนะคะ แล้วก็ทานในปริมาณที่ร่างกายต้องการ หากใครนะคะดูคลิปนี้แล้วเป็นประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง BellaBua ได้ และครั้งหน้าเบลจะมีเคล็ดลับดีๆนะคะ คนสวยสงสัยแบบนี้มากองกันที่ช่องนี้ได้เลยนะคะ ครั้งหน้ามาเจอกันใหม่วันนี้เบลไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ